ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ GPX ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตโมเดิร์นคลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาด นั่นก็คือรุ่น Legend Gentleman ในงานแถลงข่าวแนะนำกับรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกันทีเดียว 4 รุ่น ประกอบไปด้วย Demon Limited CR5 EFI และ Demon 150 GN รวมถึง Legend Gentleman คันนี้ครับ นี่คือสปอร์ตโมเดิร์นคลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุดของ GPX เป็นการสานต่อรุ่น Legend 150 และ Legend 200 โดยเป็นการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน พื้นฐานเครื่องยนต์นะครับเป็นสูบเอียง 200 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่องหรือว่า oil cooler นะครับเป็นบล็อกพื้นฐานเดิมที่ใช้กับรุ่นของ Legend 200 อยู่แล้ว แต่ได้มีการปรับปรุงรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน โดยใช้ชื่อว่า Gentleman นี่คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตโมเดิร์นคลาสสิกที่มีความแตกต่างจาก Legend 200 รุ่นที่ผ่านมา สังเกตดูเห็นชัดเจนครับว่ามันคือสไตล์แบบคาเฟ่เรเซอร์ที่มีความทันสมัย หมายเลข 10 ที่เห็นนี้ก็คือเป็นการฉลองครบรอบ 10 ปีของ GPX Racing ที่ได้มีการทำตลาดในเมืองไทยของเราอย่างเป็นทางการสำหรับ Legend Gentleman คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 67,500 บาท โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบฮาโลเจนและมีขอบไฟ Daylight LED Circle นอกจากนี้แล้วยังมีชุดเรือนไมล์แบบดิจิตอลวัดโวลต์วัดความเร็วแบบตัวเลขดิจิตอลสวยงามมากครับ นี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่ถือว่ามีความทันสมัย เครื่องยนต์สูบเอียง 200 ซีซี มีฝาครอบ oil cooler มี undercowling นะครับ แล้วก็มีการออกแบบฝาครอบด้านข้างที่ความแตกต่าง มีพักเท้าหน้าพักเท้าหลังเป็นอลูมิเนียมอลลอย พร้อมด้วยเกียร์โยงนะครับที่ความสวยงาม และสามารถตกแต่งได้เป็นอย่างดี ดิสเบรกหน้าคู่เป็นแบบ radial mount ที่มาพร้อมกับ upside down หน้าให้ความโดดเด่นเร้าใจ ขณะที่ดิสเบรกหลังเป็นแบบลูกสูบเดี่ยวนะครับและก็โช้คอัพเดี่ยวนะครับที่ความสวยงามแตกต่างไปจากรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกทั่วๆไป นี่คือนิยามใหม่ของสปอร์ตโมเดิร์นคลาสสิกอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมากในขณะนี้ เรื่องราวของ Legend 200 และ Legend Gentleman คันนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ